EP ยี่สิบเก้า บอสบิ๊กจัดเต็ม เกิดอะไรขึ้นทำไมบอสบิ๊กถึงให้ถ่ายคลิป โตเกียวโปงลางสะออน แค่ฉากก็อลังการแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะวันนี้อุ้มกะสิมีข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันคือเก่าค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้อง เพิ่นได้โพสต์ลงบอกว่าจังสิค่ะ แค่ฉาก EP ยี่สิบเก้า นี้ก็อลังการแล้ว เต็มรถหกล้อเลยว่าสันค่ะ แล้วก็เพิ่นก็โพสต์บอกว่า เห็นว่าโปงลางวงนี้จะพาสนุกวันจริง เจ็ด ตุลาคมนี้กั้นขำไว้รอ รอชมใน EP ยี่สิบเก้า นะครับ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะเนาะเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วค่ะพี่น้อง ทางนะคะ ทีมงานโตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้องก็ได้พากันขนฉากค่ะพี่น้อง รถหกล้อเลยทีเดียวนะคะเนาะเป็นจังไดฉากหลายบ่หลายผู้ใดซอยขนแน่พี่น้องมื้อนี้อุ้มได้มีคลิปนะคะ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปเบิ่งคลิปกันค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับผม
ตัวหนึ่งที่เราต้องก็ต้องยอมรับว่าต้องได้หัก
มื้อนี้ครับผม พาบอยแบนด์แดนเซอร์รูปหล่อครับผม <laughs> มายกฉากพี่น้องเอ้ย ฉากกลุ่มปิด EP ยี่สิบเก้านะครับ วันที่เจ็ดนี้มาเบิ่งพี่น้องฉาก
แกะแกะตรงนี้ตัวเดียวเพราะว่ามันสูงเกิน
ครับผม
เนาะเขาก่อน
กำลังจะเก็บฉาก
ข้ออันอันอันที่มันบ่ได้พับก้อนก็ได้
เบิ่งฉากพี่น้อง
โอเค let's go
อันนี้มันต้องหัก
สวยมาก
นี่เมียนเดียวครับ
ที่บึงสีฐานครับผม เออ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับผมมาแล้วครับ
มายกฉากครับ
เวฟพี่ว่ายกไปสองแผ่นเลยนะ
เออยกไปสองแผ่นเลยง่ายกว่ามาด้วยกันหลายๆคน
ดีไหม
เอาไปทานผ่านได้ทานอะไรบ้างนะพี่
เออเออระวังระวัง
ระวังนะ
ขออนุญาตใช้คลิปด้วยครับผมว่าบอสว่า
ครับผม
ให้เบนเก็บคลิปนะ
คือมือแถบตอนนี้อยู่กลางอันบึงสีฐานนะครับผมกสีมืดแน่
นอนนอนลงเลยก็ได้
เอาเอาไล่เหลี่ยมมันต่างลงบ่
อยู่พี่น้อง ครึ่งครึ่งยกครึ่งวายนะครับต้องขอ
นอนลงเลยเออนอนลงเลยนอนลง
แกเราต้องเอา
ไปทับ
อ๋อเขาจะเอาทับๆกันไปไงพี่เถิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม
แม่นอนนอนลงดีกว่า
โอเค
นี่เราพูรอๆพี่น้องเอ้ยมายกของ
น้อง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พอออกก็น้องบอลครับ
สวัสดีครับคุณพี่เบิร์นครับผมพี่เบิร์นรณกร
ฝากอยู่ พี่หวนรณรงค์
แล้วก็พี่หนุ่มครับแดนใหม่นะครับกำลังลดหุ่น
ฮะ ฟิตฟิตแอนด์โฟร์
แดนไม่โตเกียวมิวสิกโอโตเกียวรับสิ่งเนี่ยนี่
เอาจังหน่อยกันนะ เอ๊บ
นี่แดนไม่โตเกียวรับสิ่งเนี่ยนี่
เอ๊บ ป้าคือกายภาพบำบัดนี่
เอ้ย
ลงมาสาว
ป้าฉาก
สากหลายเฮี้ยงพี่น้องเอ้ย
ก็ได้
คุ้มค่าคุ้มค่าเพื่อความคุ้มค่าของ
อ่ะ
ผมอาครับผมอ๋อ
พี่น้อง
แกระวังเราต้องยก
ไม่เราค่อยไปเสริมก็ได้หนูไม่เป็นไรหรอก
ไม่หักหรอก
ครับยังไงก็ได้เสริมใหม่อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยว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 
ไม่หักหรอกแต่ว่าดังแจ๊ะ
มันเนี่ยมันแกะ
ตรงนั้นหน้าทางนั้นน่ะ
นี่น้องอาร์ต
พี่กี้ครับพี่กี้เราค่อยไปเสริมเราก็ได้
ครับ
พี่แม็ก
โอเคได้ครับไปเลย
มีน้องฟุกครับผมแล้วก็น้องชอปเปอร์
วิทย์บ่ ถ้าบ่วิทย์จะต้องได้แก้วจากกันเด้
เกียร์ซะผมมายังไงเขาก็ต้อง
ว่าตั้งขึ้นบ่ได้แท้บ่ได้บ่วิทย์มันบ่
ตั้งตั้ง
อันนี้อันนี้แบ่งครึ่งเลยดีกว่า
แซ่บมาก่อน
โอ้ยระวัง
ระวังระวัง
ต้องมามันใส่เงี้ยวดิ
อ่ะเอานั้นไปก่อน
วางก่อนไหม
อันนี้เขาได้บ้าง
ได้บ่
ตามตามตาม
เขาก็ได้ตั้ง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 
ตั้งไว้เดี๋ยวไอ้
ตั้งก็บ่ได้อีก
ฮะ โอ้ตั้งขึ้นยังซี่ มันก็จีพ่นไปพ่น
เฉียงเฉียง
เอียงเอาวะ
เอียงเหรอ
เอียงได้อยู่
ได้ได้ได้ ซันอันนี้เขาได้กันอันนี้ อันนั้นง้อเอาก็ได้มัน แต่ว่าผมยานมันหักว่ะ
ได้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 
ข้างบนติดนะตีทั้งหมดเลยนี่
พี่พี่ทางพี่เห็นบ่สุดเอาทางพี่
โอเคโอเคเอาพูดไปพูดไป พักกันเลยตัวก่อน ไม่ไม่ไม่
แต่มันน่าจะดามได้
แต่ผมก็ดาม
ตามตามตาม นี่เชิญพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับผมถ่ายคลิปไปคนน้ำน้องๆคุณครับ ผมว่าเอาห้างนี้สิว่าอันง่ายกว่า
ว่าพับเครื่องดีกว่าว่ะ
พี่พี่อีกทางหนึ่ง
ไอ้บ้านที่บ้าน
ทางนี้มันสูงทางนั้นมันยาว
พับเครื่องดีกว่าไอ้นี่นี่เอานี่ออกของเวฟครับ นี่นี่เอากระดูกตัวนี้ออกนี่แม่ครับ เอาตัวนี้ออกเลยเออเอาออกเลยสักวันเขาไปยิงออกพูด
อ่ะหุ่นทางหลังมันต่อใหม่เงาไงมันเอาออกมาได้
มีหน้าออก
ไม่เอาต่อใหม่เงา
แย่เลยว่ะ
บรรยากาศครับ นี่บอยแบนด์
สวยเนาะ
นั่นเท่ากับพึ่งแม่จะซ้อมคนแล้วแล้วกับสีไปซ้อมต่อ
สวัสดีครับผมอันท่านมีอะไรขึ้นเด้อพี่เบนอันพี่เบนนี่ยังพี่เบนถ่ายวิดีโอ
ครับผมเอาไปลงเจ็บ พี่แม็กนะครับบาวเล่าวเฮาบาวเวียงจันทน์เนาะ
สวัสดีครับ
โดยสำบายดีเนาะ
สบายดีครับ สบายดี
สบายดี ป้าอันนี้ผู้อาวุโสที่แรกว่าอยู่บ่เอาเล่ามาหรอกมี
ว่าวุโสวุโสเท่าไหร่เป็นอย่างขึ้นหนาเล็กหน่อยครับวะ
เสียดายสกิ
น้องสุดทอง
สุดทองนี่ยังว่าคือเท่ากันเอ้า
อันนี้
ใครบอกไหม
อันนี้รุ่นรอนะครับ
รุ่นรอไหน รอห้ารอ
พี่แม็กพี่แม็กบอกไอ้วันเจนแซดพี่แม็กเจน วาย พี่แม็กบอก
น้องอาร์ต
สวัสดีครับผมอาเจน เอ บี ซี นะครับผมฮอตแซดเลย งงเลย
งงครับผม
เจนเอ พี่เจนอักษรดูน
อันนี้อันนี้เป็นฉาก
ฉากเรา
มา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 ต่อต่อ
มา
มันชี้เดือดมัน
มามาเนี่ย
เดี๋ยวผมสิขออนุญาต อัดคลิปซ้ำนี่เด้อครับผมสิริคน ใช้ทีมงานครับผมขออนุญาตนะคะ
นี่เนี่ยเนี่ย
อย่าลืมมาซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดเด้อพี่น้องรอบนี้ เฮ็ดคักอีหลีครับผมในรอบที่ผ่านมาเฮ็ดไปดีแห้งฝากนะไม่ได้ครับผม กลุ่มปิด EP ที่ ยี่สิบเก้า ครับวันที่เจ็ดนี้เด้อครับฝากนี้เด้อครับขอบคุณแม่พี่พี่น้องครับ
มันหักอยู่แล้วล่ะครับขึ้นไปโลด
แค่ฉากเนาะพี่น้องเนาะการลดหกล้อเลยค่ะเต็มรถเลยทีเดียวนะคะเนาะทางทีมงานโตเกียวมิวสิคเพิ่นกับมาซอยกันขนค่ะพี่น้อง หลังจากที่ค่ายโตเกียวเพิ่นลงคลิปนี้นะคะเนาะมาฟังความคิดเห็นของ เอฟ ซี แล้วก็ชาวเน็ตค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นมีความคิดเห็นว่าจังไหนแน่เนาะค่ะเนาะความคิดเห็นแรกค่ะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าจังสี่ละจ้า ช่วยช่วยกันสู้ๆค่ะเก่งมากค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันน่ารักมากๆครับ เห็นน้องๆช่วยกันแบบนี้น่ารักมากค่ะ มีอะไรก็ช่วยกันคนละไม้คนละมืออบอุ่นค่ะ พี่เหวินแบบหล่อเด้อเมื่อคืนล่ำกะมวล จับจินกับครูจุนนี่ สอง ลุมหนึ่งกับน้ำอูนวสันค่ะพี่น้อง โตเกียวสุดยอดเด็กเก่งทุกคนทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังค่ะ สุดยอดจ้า มือนี่ไปเห็นเจ้าบอกล้าเขาไปทักเด้อเพิ่นว่าค่ะ เก่งมากค่ะทุกคนน่ารักสุดๆเลยค่ะ นักร้องแดนเซอร์ และคอนวอยสุดยอดมากลูกๆช่วยกันค่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะคนทำฉากน่าจะทำเป็นชิ้นให้ใส่รถได้เนาะสู้ๆนะคะทุกคนน่ารักทุกคนเลยนะคะลูกนะคะ เอฟ ซี เพิ่นกระต่างเขามาคอมเมนต์นะคะเนาะเพิ่นบอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจดจำวันนี้ให้ดีนะ ทุกคนว่าวันนี้เราลำบากด้วยกันหากวันข้างหน้าสบายก็ต้องสบายด้วยกัน ทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเก่งๆทุกคนเลยจ้า คอมเมนต์ต่อมาเนาะคะเพิ่นบอกว่าร่วมแรงสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวสุดยอดเด็กๆโตเกียว เสียงครูกีตาร์น่ารักจังวสันค่ะพี่น้องนี่ล่ะก็ได้เอาข่าวๆของโตเกียวมิวสิกมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นจังไดสามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ อุ้มได้เอาข่าวสารมาอัปเดตพี่น้องไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ